สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวหน้าคอหมูย่างยำแซ่บค่ะสำหรับขั้นตอนการทำนะคะ เริ่มต้นก่อนนะคะ คือการหุงข้าวค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราใช้ข้าวหอมมะลิใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราฉัตรค่ะ ข้าวจะเก็บรักษาที่ความเย็น สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ เพื่อให้ข้าวมีความสดใหม่ตลอดทั้งปี ซื้อตอนไหนถุงไหนก็ได้ข้าวที่มีความหอมเหนียวนุ่ม มีเมล็ดที่สวยอยู่เสมอค่ะ เราจะทำการล้างข้าวค่ะ เวลาเราล้างข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำสำหรับในการหุงข้าวไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อค่ะ แล้วก็หุงตามปกติเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยให้เราคดข้าวค่ะ เวลาคดข้าวต้องคดตอนร้อนเสมอนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าข้าวเย็นแล้วเรามาคดนะคะ จะทำให้ข้าวของเราหักได้ค่ะ นี่เลยค่ะ เรียงเม็ดสวยนุ่มดีนะคะ เหมาะสำหรับเป็นข้าวตราฉัตรมากเลยค่ะ โอเคค่ะ พอเราหุงข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมต่อมานะคะ นั่นคือซอสหมักค่ะ เริ่มต้นด้วยนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนนะคะ พอทุกอย่างละลายดีแล้วนะคะ เราจะใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ โอเคค่ะ ซอสหมักของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถทำไว้เรื่องหน้าแบบนี้ได้เลยนะคะ เราไปสู่ขั้นตอนของการหมักหมูกันเลยค่ะ สังเกตว่าเนื้อซอสนะคะไม่มีแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นเนี่ยเราค่อยไปอบค่ะ พอเราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาย่างในเตาอบกันเลยค่ะ เราก็จะใส่หมูที่เราหมักเรียบร้อยนะคะ ลงในหม้อเตาอบเลยค่ะ เราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็นานประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หรือว่าสังเกตว่าเนื้อหมูของเราเนี่ยสุกได้ที่ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเตรียมน้ำยำค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเชฟใช้น้ำยำสำเร็จรูปค่ะทำไมเชฟถึงใช้ตัวสำเร็จรูปนะคะเพราะว่าอย่างแรกเลยค่ะควบคุมต้นทุนได้ดีค่ะสองรสชาติก็จะมาตรฐานนะคะเราทำเมื่อไหร่ตอนไหนรสชาติก็จะเหมือนเดิมค่ะเริ่มต้นนะคะเราจะใส่ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะลงไป จากนั้นนะคะซอสสามรสนะคะหรือว่าซอสผัดไทยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะเพิ่มความเปรี้ยวนะคะแล้วก็ความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะนั่นคือน้ำมะนาวค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะเข้ากันดีแล้วนะคะเราสามารถทำแบบนี้นะคะเก็บเตรียมไว้ใช้ได้เลยค่ะแนะนำว่าให้ทำเป็นวันต่อวันนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำมะนาวสดด้วยค่ะ โอเคค่ะเราเตรียมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าสู่ขั้นตอนการเสิร์ฟเลยค่ะใส่ข้าวนะคะอัดถ้วยแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราหั่นหมูกันเลยค่ะ น้ำยำนะคะแบบนี้เราทำเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักทั้งหมดลงไปนะคะ มะเขือเทศนะคะ จากนั้นก็จะเป็นขึ้นช่ายค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเคล้าทั้งหมดนะคะรวมกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะตักเสิร์ฟเลยค่ะ เราสามารถตัดแต่งด้วยขึ้นช่ายนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะข้าวหน้าคอหมูย่างยำแซ่บค่ะ